หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเชือก
เปลี่ยนเขาปางช้างด้วยครับ ก็ขอเรียนว่าวันอาทิตย์ที่สี่พฤษภาครับโปรดเสียสละเวลาค่าไปเลือกเบอร์ห้าครับเขตหนึ่งครับของนายกอารมณ์สุขครับสวัสดีครับเจ๊
ใช่ไหมคะ หนู เพิ่งเห็นเมื่อกี้อ๋อ <laughs> เดี๋ยวนับสิ พี่ว่าสิบนะ
สวัสดีจ้าเจ๊
สิบเอ็ดเชือกนะคะ สิบเอ็ดเชือกเฮงเฮงเฮง มาจากวังช้างอยุธยา สงกรานต์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นี่สีเหลือง อันนี้สีเหลืองเยอะเลย โอ้ วันนี้อ่าเอากล้วยให้เขา <laughs> พี่เด็กเอากล้วยมาให้ด้วย อยุธยา เออ กิน กินอร่อย เนี่ยตัวนี้ไงลูก ตัวนี้ได้ยัง เนี่ยตัวนี้ได้ยัง มาเล่นน้ำกันเนี่ย อ่าอ่ามาเล่นน้ำกันเนี่ย เดี๋ยวป้าถ่ายให้ นี่ ยืนมาเลยกินหมด เนี่ยตัวหลังตัวหลัง อ๋อให้หมดเลยเหรอ <laughs> บ๊ายบาย สงกรานต์ ตอนนี้เขียนคำว่าสงกรานต์ โอ้ตัวนี้ลายดอกสวยเลย อันนี้เขียนคำว่าสงกรานต์วังช้าง สงกรานต์วังช้างอยุธยา ตัวนี้ไม่ได้เขียน เชือกนี้ขาสวย ดูขาช้าง <laughs> ไม่มีอะไรให้กิน <laughs> โชว์ ข้าจะนั่นน่ะดูหางช้างนะคะ สิ้นสุดค่ะ สิบเอ็ดเชือก เดินตามช้าง <laughs> ขอให้เราขาดีๆ <laughs> เพียง